ซื้อสดนะครับไม่เสียภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% แน่นอนนะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2020 นะครับผมบอกเลยว่าใช้งานมาน้อยมากเลยใช้งานมาแค่ 43,719 กิโลเมตรเท่านั้นนะอันนี้เป็นไมล์แท้แน่นอนนะครับเช็คศูนย์ได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะปีก็ใหม่ไมล์ก็น้อยแถมสภาพโดยรวมๆแล้วผมให้ 100% เลยเครื่องเกียร์ของเขานะครับสมบูรณ์ทุกจุดนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่ะ รถสวยพร้อมจะเป็นของคุณนะครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะครับอาร์ตบิ๊กคาร์นะ 080-486-6598 วันนี้นะครับผมมีรถนะครับที่ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วมานำเสนอนะเป็นรถ TOYOTA FORTUNER นะครับ 2.8 LEGENDER BLACKTOP นะครับ 2WD ปี 2020 นะครับผมบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรถรอบคันกันดีกว่านะครับว่ารถคันนี้จะสวยขนาดไหนนะครับเริ่มต้นจากด้านหน้านะครับด้านหน้าของเขานะเป็นไฟใหญ่หน้าโปรเจคเตอร์นะครับเห็นไหมมี daytime running มาให้แบบนี้นะครับคิ้วนะครับ black gloss คาดไฟใหญ่หน้ามาให้ไฟตัดหมอกเขาเป็น LED นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ด้านหน้าของเขานะตัวนี้นะครับก็จะมี park sensor มาให้นะครับแบบนี้2จุดซ้ายขวาแล้วก็มีกล้องหน้ามาให้แบบนี้นะครับเอาง่ายบ่งบอกว่าคันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ กระจังหน้าของเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะเป็นคล้ายๆ black gloss นะครับสีดำแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะด้านข้างของเขาดีกว่านะนี่ด้านข้างของเขานะครับเป็นล้อแม็กขอบ20นะครับใบพัดนะครับนี่เห็นไหมสวยงามเลยครับล้อแม็กสวยนะครับนะเห็นไหม ยางนะเป็นยางปี 2020 นะครับเป็นยางติดรถนะครับ จะมาด้วยขนาดยางนะครับ265 50 R20 นะดอกยางนี้แน่นๆนะนิ่มๆนะครับดอกยางเหลือๆนะครับช่วงล่างสวยนะครับเห็นไหมโอ้โห ใครได้ไปนะครับคันนี้ก็หล่อแล้วนะครับชมนะหล่อเลยด้านข้างเขาก็มีนี่บันไดข้างแบบนี้มีมาให้นะครับหลังคานะครับเป็น หลังคาสีดำหรือว่า black gloss นั่นเองนะครับมีราวหลังคาสีเทามาให้ คิ้วกันสาดนะครับคิ้วกันสาดมาให้ด้วยนะครับรอบคันเลยนี่ฝาครอบกระจกมองข้างเนี่ยอยู่ในชุดแต่งนะครับของ Blacktop นั่นเองครับ นี่นะไฟเลี้ยวนะครับในกระจกมองข้างเป็น LED กล้องนะครับ360 องศามีมาให้แบบนี้โอ้โหคิ้วลิ้นน้ำตัวนอกโครเมียมมือเปิดนะเป็นมือเปิดโครเมียมระบบ keyless นะครับท่านผู้ชมตรงนี้ เปิดมาแล้วนะครับ ผมเปิดแผงประตูมาแล้วท่านผู้ชมสังเกตไหม ถ้ามองมันผ่านนะท่านผู้ชมก็คิดว่าเป็น TRD นะครับนะฮะ ตัวนี้ครับ Legender นะครับก็เป็นแผงประตู two-tone สีดำกับสีแดงแบบนี้ แผงนวมนี้แน่นๆเดินด้วยด้ายสีแดงนะครับเห็นไหม โครงสร้างนะครับเห็นไหมนี่มาดูกัน โครงสร้างเนี่ยเม็ดองเม็ดอาร์คนี่เดิมนะครับเรียงเม็ดเดิมทุกจุดเลยนะครับ สวยงามมากนะครับ ตรงนี้อ่ะฮะชายประตูนะครับตรงนี้ครับก็จะมี scuff plate นะครับ หรือว่า คิ้วบันไดมาให้แบบนี้นะครับLegender แบบนี้มีมาให้นะครับ ซอกต่างๆนี่ซอกเดิมแน่นอนนะครับท่านผู้ชมรถคันนี้รถสวย รถสวยนะครับตรงนี้ นะแผงประตูสวยนะครับกริบเลย ไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนตรงนี้ เห็นไหม เม็ดองเม็ดอาร์นี่เดิมทุกจุดนะครับ บอกเลยว่าชิ้นส่วนอะไหล่ต่างๆของรถคันนี้เป็นชิ้นส่วนอะไหล่เดิมๆ standard จากโรงงานนะไม่มีการปรับแต่งแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ ระบบ เบรกของเขานะครับเห็นไหม ก็จะเป็นระบบดิสเบรก4ล้อนะครับระบบดิสเบรก4ล้อดิสหน้าดิสหลังนะครับล้อแม็กสวยนะครับไม่มีรอยเบียดนะครับยางสวยใช้ได้ยาวนะครับ กระทรงกระเซสวยนะครับเห็นไหมไม่เป็นสนิมนะครับ ตรงนี้ ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายของเขาก็ดูสปอร์ตนะครับเพราะตัวนี้เป็นตัว Legender นะครับสปอยเลอร์สีดำใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ ไฟ เบรกดวงที่ 3 แบบนี้นะครับ คิ้วลิ่นน้ำตัวนอกโครเมียมก้านปัดน้ำฝนหลังนะครับ คิ้วคาดฝาท้ายนะครับเป็นสีดำนะครับ ถ้าไม่ใช่ Black Top นะครับก็จะเป็นสีโครเมียมเท่านั้นเองครับโลโก้ 2.8 โลโก้ Legender แบบนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหม กล้องมองหลังนะครับกล้องมองหลัง standard จากโรงงานนะครับ ด้านท้ายนะครับ ก็จะมี park sensor มาให้ 1 จุด 2 จุด 3 จุด 4 จุด 5 จุดนะครับ พร้อมกับไฟทับทิมนะครับไฟทับทิมซ้ายขวามาให้ แล้วก็ฝาครอบใต้กันชนนะครับเป็นสีดำอยู่ในชุดแต่งของ Black Top นั่นเองนะครับ ฝาท้ายของเขานะครับ เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ตัวนี้นะครับตัว Legender เนี่ยฝาท้ายของเขานะครับ สามารถ kick sensor ได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะนี่ฮะ สามารถ kick sensor ได้นะครับ สามารถ kick sensor ได้ สามารถสัมผัสได้นะครับ เห็นไหมครบเลยนะ kick sensor คือเอาเท้าเราไปเตะตรงเซนเซอร์นะครับ แต่กุญแจนะครับต้องอยู่ติดตัวกับเรานะครับ ผมเปิดด้านท้ายมาแล้วนะครับ เรามาดูกันนะครับว่ารถท้ายเดิมดูอย่างไรเนี่ย ดูกันที่หัวน็อตนะครับ เห็นไหมหัวน็อตเนี่ยไม่มีขยับนะครับ สวยๆเลยครับ น็อตนะครับน็อตโช้คนะฮะฝาท้ายก็เป็นน็อตโช้คเดิมนะครับเห็นไหมถ้ารถโดนชนท้ายนะครับ หรือว่าเกิดอุบัติเหตุชนหนักด้านท้ายนะครับ พวกนี้เขาต้องถอดหมดเลย ถอดมาเปลี่ยนฝาท้าย ถอดออกมาทำสีนะ แต่ผมบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นรถท้ายเดิม หน้าเดิมแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านซ้ายกันต่อนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยเห็นไหม สวยนะครับสวยท่านผู้ชมอาจจะเห็นว่ามีฟงมีฝุ่นแบบนี้นะครับแต่ก่อนที่ผมจะส่งมอบให้ท่านผู้ชมนะผมต้องมีการสปาหรือว่ามีการคลีนนิ่งให้ท่านผู้ชมอีกรอบหนึ่งครับท่านผู้ชมออกไปนี่หล่อๆได้เลยนะครับสภาพล้อสวยกระจงกระซีสวยไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับนี่ เรามาดูกันครับแผงประตูนี่ครับกริบเลยนะครับผมบอกเลยนะไม่มีรอยขีดข่วนนะครับนวมนี่แน่นๆนะครับสวยๆเลยตรงนี้ นะฮะโครงสร้างนะครับมาดูกันนะครับโครงสร้างนี่ไหมเดิมทุกจุดนะครับเดิมทุกจุดเลยตรงนี้ สวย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  อีกอย่างนะครับผมบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหาอยู่นะรถคันนี้มันเป็นรถปีใหม่นะครับแล้วก็ใช้งานมาน้อยนะครับซื้อสดก็ไม่เสียแวตด้วยโอ้โห ได้ครบทุกอย่างเลยนะครับได้ครบทุกอย่างเลยตรงนี้เห็นไหม ซื้อสดท่านผู้ชมก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงเรื่องแวตเลยว่าจะต้องเสียแวตอีกนะครับ ซื้อสดจบราคานี้นะครับซื้อสดจบราคานี้นะครับผมแถมอะไรให้ท่านผู้ชมบ้างนะ ผมแถมอะไรให้ท่านผู้ชมบ้างของแถมเดี๋ยวฟังกันท้ายคลิปนะครับท่านผู้ชมนะนี่ครับกล้องนะครับ360องศานะครับกล้องรอบคันมาให้แบบนี้สภาพล้อสวยนะครับเห็นไหม เป็นไงล่ะครับท่านผู้ชมนะผมพาท่านผู้ชมเราดูรถรอบคันแล้วเดี๋ยวเราเปิดฝาโปรงหน้าดูกันดีกว่านะว่ารถเดิมเนี่ยเขาดูกันตรงไหนบ้าง ไปดูกันครับท่านผู้ชมนะครับผมเปิดฝาโปรงหน้ามาแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องตกใจนะครับรถคันนี้นะครับ เหล็กค้ำฝาโปรงหน้าอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่นะครับเจ้าของเดิมนะครับทำการเปลี่ยนจากเหล็กค้ำฝาโปรงหน้านะครับเป็นโช้คค้ำฝาโปรงหน้ามาให้นะครับท่านผู้ชมเป็นโช้คค้ำฝาโปรงหน้ามาให้แบบนี้นะเวลาเปิดแล้วไม่ต้อง ใช้แรงผลักดันขึ้นไปนะครับนะ แต่ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่ารถคันนี้มันเกิดอุบัติเหตุเปล่าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะครับฝาโปรงหน้าเดิมนะครับมีเม็ดอาร์คอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับมีโลโก้โตโยต้าอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับเห็นไหมนี่บานพับต่างๆของฝากระโปรงหน้าอยู่ตำแหน่งเดิมเลยนะครับท่านผู้ชมนะไม่มีการขยับนะครับเห็นไหม แล้วก็น็อตแก้มนะครับเห็นไหมน็อตเดิมนะครับเม็ดอาร์คฝาแก้มเดิมนะครับเห็นไหมตรงนี้ น็อตไฟต่างๆก็น็อตไฟเดิมนะครับคานรับไฟใหญ่หน้าขวานะครับเห็นไหม R นี่ R ตำแหน่งเดิมนะครับ คานหน้านี่ไม่มีการไล่คานนะครับเห็นไหม คานรับไฟใหญ่หน้าซ้ายมี L อยู่แบบนี้เห็นไหมโอ้โห ท่านผู้ชม แผ่นพงแผ่นเพจนะครับอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับไม่มีการตอกแผ่นเพจใหม่แน่นอนนะครับนะ ชิ้นส่วนดีกว่าชิ้นส่วนอะไหล่นะครับเห็นไหม ชิ้นส่วนอะไหล่เดิมๆ standard จากโรงงานนะครับท่อดีท่อเสียเนี่ยฮะท่ออินเตอร์ท่อยางหม้อน้ำนี่ครับท่อ cat นะครับนี่ อยู่ตำแหน่งเดิมหมดเลยนะครับท่อกรองอากาศอยู่ตำแหน่งเดิมเป็นชิ้นส่วนอะไหล่เดิมๆจากโรงงานนะครับเครื่องยนต์ของเขานะเป็นเครื่องยนต์ common rail นะครับ 2,800 ซีซีนะครับ204 แรงม้าโอ้โห ใครที่กำลังมองหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารของ รถคันนี้กันดีกว่านะว่าภายในห้องโดยสารของ 2.4 Legender Black Top เนี่ย มันจะมีอะไรที่โดดเด่นบ้างไปดูกันเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ภายในห้องโดยสารของตัว 2.4 Legender นะครับว่าภายในของเขาเป็นยังไงนะครับภายในของ Legender นะครับจะเป็น Two Tone นะครับเหมือน TRD นั่นเองนะครับภายในของเขานะครับจะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับตรงเบาะไฟฟ้าเนี่ยก็จะมีระบบ safety ต่างๆมาให้นะครับเป็น SRS Airbag มาให้นะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับเลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับได้ปกตินะครับปรับขึ้นนะครับสูงต่ำได้แบบนี้เลยนะครับผู้ชมนะเบาะคู่หน้านะครับเห็นไหม เบาะนะครับเป็นเบาะ หนังนะครับแน่นๆเลยครับปีกนี่ไม่ยุบไม่ย้วยไม่หักนะครับเห็นไหมเบาะนี่แน่นๆเลยนะครับเป็นเบาะเดิมนะครับ standard จากโรงงานนะครับเราเพียงแต่ว่าเรามาฟอกทำความสะอาดประมาณนี้เองนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ เรามาดูกันต่อนะครับตรงพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยทรงสปอร์ตนะครับสามก้านนะครับหุ้มด้วยหนังมีลายไม้เดินด้วยด้ายสีแดงนะครับตรงพวงมาลัยก็มี multifunction นะครับ traction control นะครับพร้อมกับ Adaptive Cruise Control นะเพราะตัวนี้จะมีกล้องรอบคันมาให้นะครับเห็นไหมจะมีกล้องรอบคันนะครับถ้าไม่มีกล้องรอบคันเขาเรียกว่า Cruise Control นะครับแต่ถ้าเกิดมีกล้องรอบคันนี่เรียก Adaptive Cruise Control นะครับตรงพวงมาลัยนะครับนอกจาก multifunction อะไรมาแล้วนะก็จะมี Paddle Shift นะครับPaddle Shift นะครับมีบวกมีลบนะครับเอาไว้เปลี่ยนเกียร์นะครับท่านผู้ชมนะ การปัดน้ำฝน manual นะครับไฟใหญ่หน้าเป็นไฟใหญ่หน้าออโต้นะครับท่านผู้ชมนะเป็นไฟใหญ่หน้าออโต้หน้าจอแสดงผลของเขานะจะเป็น LED Underlock นะครับแบบนี้นะครับ LED Underlock นะครับนี่แบบนี้เลยครับฮะ รถคันนี้นะเป็นรถปี 2020 นะครับผมบอกเลยว่าใช้งานมาน้อยมากเลยใช้งานมาแค่ 43,719 กิโลเมตรเท่านั้นนะอันนี้เป็นไมล์แท้แน่นอนนะเช็คศูนย์ได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่ะฮะ แล้วก็กุญแจนะครับของกุญแจของเขาเป็นกุญแจ keyless แบบนี้นะครับกุญแจ keyless นะกุญแจมีดอกเดียวนะครับท่านผู้ชมนะกุญแจมีดอกเดียวตรงนี้อ่ะ หน้าจอของเขานะครับเห็นไหมเป็นหน้าจอ touch screen นะครับหรือว่าหน้าจอ 2D นั่นเองนะครับตรงนี้สามารถทำอะไรบ้าง รองรับ FM ได้นะครับ AM ได้นะครับ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ Bluetooth ได้นะครับตรงนี้ผมบอกเลยว่าครบครันในเครื่องเดียวกันเลยนะครับตรงนี้ ครบๆเลยนะครับระบบแอร์นะครับเป็นแอร์ออโต้นะครับตัวนี้ครับยังไม่ใช่ตัวแยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวานะครับจำเป็นฝั่งเดียวอยู่นะครับท่านผู้ชมนะถ้าเกิดเป็นตัวที่เป็นตัวแยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวาเนี่ยจะเป็นตัวใหม่กว่านี้นะครับรู้สึกว่าจะเป็นปี 2022 ขึ้นไปนะครับจะมีแยกซ้ายขวานะครับ ระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ช่องเสียบ power outlet มาให้แบบนี้นะครับช่องเสียบ power outlet นะครับแล้วนะครับผมชอบนี่เลย Wireless Charging นะครับ ที่ชาร์จแบตไร้สายนะครับ แบบนี้เลยแบบนี้โอ้โหดูหรูขึ้นมาเลยครับใช่ไหมทันสมัยขึ้นนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกพนักเท้าแขนนะครับ ที่วางแก้วตรงแผงประตูมีไหมที่วางแก้วตรงคอนโซลแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงฝาครอบเกียร์เนี่ยเห็นไหมจะเป็นลายไม้ black gloss นะครับสวยงามดูหรูหรานะครับ ตรงนี้ระบบเกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้6 speed นะครับแบบนี้นะครับ6 speed เลยโหมดการขับขี่นะครับ นี่Eco Mode นะครับ normal หรือ manual นั่นเองแล้วก็โหมดสปอร์ตนะครับนะครับ โหมด safety นะครับก็โหมดกันลื่นไถลนะครับโหมดกันลื่นไถลมีมาให้ตรงนี้โอ้โหครบเลยนะ park sensor ด้านหน้ามีมาให้อยู่ตรงหัวเข่าขวาผมนะครับ ตรงนี้นะ เบรกมือครับคงความเป็นเอกลักษณ์ครับ เป็นเบรกมือ manual อยู่นะครับ แบบนี้เลยอ่ะฮะ แล้วเครื่องเสียงของเขานะครับ ผมลืมไป เครื่องเสียงของเขานะครับ เป็นเครื่องเสียง JBL นะครับ เป็นเครื่องเสียง JBL เลยนี่ลำโพงก็เป็นลำโพง JBL แท้นะครับ บอกเลยว่ารถคันนี้นะครับ เครื่องเสียง JBL แท้ทั้งคันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับ ช่องเก็บความเย็นนะครับ หรือว่า cool box นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเก๊ะเก็บเอกสารต่างๆ ของรถคันนี้นะครับ นะก็จะมีพวกคู่มือการใช้งานรถนะครับเห็นไหม คู่มือการใช้งานรถต่างๆ แบบนี้นะครับ มาให้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสำเนารถนะครับนี่ รถคันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่ารถคันนี้ เป็นรถมือเดียวนะครับเราซื้อจากเจ้าของมานะครับ เราซื้อจากรถบุคคลมานะครับ ไม่ใช่รถประมูลนะครับรถคันนี้ซื้อสดนะครับ ไม่เสียแวต 7%ด้วยนะครับ ไม่เสียแวต 7%นะครับ แต่นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังราคามาดูราคากันในรถเลยครับว่า วันนี้นะผมจะเอา Toyota Fortuner คันนี้มาขายเท่าไหร่นี่นะครับเห็นไหม วันนี้นะครับผมมาขายราคา 1,199,000 บาท เท่านั้นนะครับ เป็น Toyota Fortuner 2.8 Legender นะครับ Black Top นะครับ 2WD ปี 2020 นะครับเห็นไหมเลขคัสซีนะครับ ก็จะเป็น MR0AA3GS900700689 นะครับ เลขเครื่องยนต์ครับเป็น 1GD นะครับ 4918040 นะครับท่านผู้ชมนะบอกเลยว่าอันเนี้ยรถคันนี้นะครับถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนนะซื้อสดนะครับ ไม่เสียแวต 7%นะครับ คิดจะออกรถนะครับ คิดถึง Art Big Car 0804866598 เลยนะครับอ่ะผ้าหลังคาเรามาดูกันต่อผ้าหลังคานะผ้าหลังคาสีดำเนี่ยจะมีในLegender เท่านั้นนะครับจะมีใน Legender เท่านั้นแบบนี้นะครับม่านบังแดดนะครับเป็นม่านบังแดดสีดำแบบนี้นะครับ มีกระจกมีไฟนะครับซ้ายขวานะครับท่านผู้ชมตรงนี้อ่ะ ฮะ กระจกมองหลังเนี่ยเป็นกระจกตัดแสงนะครับ ไฟอ่านแผนที่หรือว่าไฟเพดานของเขาจะเป็น LED สีขาวแบบนี้นะครับ กล่องเก็บแว่นนะครับ นี่ขาไม่หัก ครบเลยนะครับ ระบบ safety นะครับท่านผู้ชมนะ นอกจาก SRS Airbag ตรงพวงมาลัยแล้วนะครับ ก็ยังมีเสา A ซ้ายขวาตรงเบาะมีมาให้ครบเลยครับ ของ Toyota Fortuner Legender คันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารแถวที่ 2 กันดีกว่านะว่าห้องโดยสารแถวที่2เนี่ยผมเข้าไปแล้วเนี่ยจะรู้สึกอย่างไรนะสภาพเบาะเขาจะเป็นยังไงจะสวยจะยุบจะย้วยจะฉีกขาดไหมไปดูกัน ก่อนที่ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับเข้าไปนั่งภายในห้องโดยสารแถวที่ 2 แถวที่ 3 นะครับเดี๋ยวผมจะสไลด์เบาะให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าเบาะสไลด์นะครับแถวที่2เนี่ยสไลด์เข้าสไลด์ออกแบบนี้ได้นะครับสไลด์ทำไมสไลด์เพื่อให้คนนั่งห้องโดยสารแถวที่ 3 หัวเข่าไม่ชนหลังนะครับแบบนี้การเข้าไปนั่งห้องโดยสารแถวที่ 2 แถวที่ 3 ขึ้นอย่างนี้ครับเหยียบบันไดข้างนะครับก้าวเข้ามาเลยครับ แบบนี้ผมก้าวเข้ามานั่งแล้วครับตรงนี้ เบาะครับมันจะปรับเอนอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่เราจะสามารถปรับเบาะให้มาอยู่ด้านหน้าแบบนี้ได้นะครับ เห็นไหมมาอยู่ด้านหน้าแบบนี้ แบบนี้นะครับผมเข้ามานั่งแล้วนะครับ เห็นไหม เข้ามานั่งแล้ว headroom ผมเหลือ legroom ผมเหลือนะครับ นั่งสบายนะครับ ขึ้นก็ง่ายนะเข้ามานั่งก็สบาย เบาะนะครับ สภาพเบาะหนังเนี่ยเป็นเบาะหนังเดิม standard จากโรงงานนะครับ ไม่ฉีกขาดนะครับ ไม่มีการเอาไปหุ้มใหม่นะครับ เป็นเบาะหนังเดิมนะครับ บอกเลยว่าเป็นเบาะหนังเดิมนะครับ ตรงนี้ สิ่งอำนวยความสะดวกพนักเท้าแขน ที่วางแก้วนะครับ แบบนี้มีมาให้นะครับ ที่วางแก้วตรงแผงประตูมีมาให้อยู่แล้วและทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ แล้วก็ซองเก็บเอกสารหลังเบาะเนี่ยมีมาให้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ที่แขวนสัมภาระนะครับ เห็นไหมจะมีในเฉพาะ Fortuner นะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้แล้วก็นะระบบอิเล็กทรอนิกส์ของเขานะก็จะมีนะครับแปลงไฟรถยนต์เป็นไฟบ้านนะครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมแล้วจากช่องเสียบ power outlet นะครับเขาจะเปลี่ยนเป็น USB มาให้แบบนี้นะครับ2ช่องนะครับ เห็นไหมอ้าวบอกเลยว่าเขาพัฒนาขึ้นมานะครับ ตรงนี้ ระบบไฟนะครับ ไฟเพดานของเขาก็เป็น LED สีขาวแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นตู้ control แอร์นะครับเป็น auto กับ manual นะครับ ถ้าท่านผู้ชมไม่อยากปรับ manual ท่านผู้ชมก็กด auto เลยมันก็จะเป็น auto มาให้ แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะเลือกพัดลมเอง ความแรงของพัดลมเองอะท่านผู้ชมปรับแบบนี้ได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าสามารถปรับเป็น auto สามารถปรับเป็น manual ได้นะครับทุกท่านนะตรงนี้เดี๋ยวเราเข้ามานั่งภายในห้องโดยสารแถวที่ 3 กันนะครับ นี่ การขึ้นลงห้องโดยสารแถวที่ 3 นะครับ แบบนี้เลยครับง้างเบาะนะครับปุ๊บเบาะก็จะดีดลักษณะนี้นะครับ เห็นไหม เราก็เหยียบบันไดข้าง ก้าวเข้ามานั่งเลยครับ ภายในห้องโดยสารแถวที่ 3 นะครับ ตรงนี้ ผมเข้ามานั่งแล้วนะครับเห็นไหมขึ้นก็ง่ายครับ เข้ามานั่งแล้วก็สะดวกนะครับ headroom เหลือ legroom เหลือนะอันนี้หลังตรงนะครับ ผมปรับเอนไปด้านหลังได้อีกนะครับ เห็นไหมผมปรับเอนไปด้านหลังแบบนี้ทั้ง2อันทำให้เรานั่งสบายยิ่งขึ้นนะครับ ผมบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหารถครอบครัวอยู่นะ ผมแนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับ ปีก็ใหม่ ไมล์ก็น้อย แถมสภาพโดยรวมๆแล้วผมให้ 100%เลย เดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างกันนะครับ ว่าช่วงล่างของรถคันนี้จะสมบูรณ์ขนาดไหน โช้ครั่วซึมเยิ้มไหมลูกหมากกันโครงหน้า ลูกหมากกันโครงหลังเนี่ยจะเป็นยังไงไปดูกัน ก่อนที่ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไป test drive นะครับ เดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างกันดีกว่านะว่าช่วงล่างของรถคันนี้นะครับ Fortuner 2.8 ขับ2เนี่ยจะสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับ มาดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นจากช่วงล่างด้านหลังนะครับ ระบบซับแรงกระแทกของเขานะครับจะเป็นโช้ค4ต้นนะครับ พร้อมกับสปริง4ต้นนะครับ ผมบอกเลยว่าโช้คเนี่ยเป็นโช้คเดิม standard นะครับ ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่รั่วไม่ซึม ด้านหลังของเขามีชุด camber มาให้แบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านหน้าของเขานะครับ ก็จะมาพร้อมกับชุดเหล็กกันโคลงหลังครับ พร้อมกับลูกหมากกันโคลงหลังแบบนี้นะครับ สปริงนะครับเป็นสปริงสีแดงนะครับ เป็นสปริงเดิม standard จากโรงงานนะครับนี่ครับไม่ล้าแน่นอนนะครับ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีชุดก้ามปูแบบนี้มาให้นะครับ เอาไว้ช่วยซับแรงกระแทกอีกอย่างนะครับตรงนี้ แล้วตรงนี้ครับตรงเพลาขับนะครับ ตรงเพลาขับนี้ก็จะมีที่อัดจระบีมาให้นะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมท่านผู้ชมดูนะเห็นไหมเพลาขับต่างๆนี่ครับอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับ ซีลต่างๆ ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ช่วงล่างสวยนะครับ ไม่เป็นสนิมนะครับเห็นไหมช่วงล่างสวยไม่เป็นสนิม แล้วก็ซีลพวกซีลท้ายเกียร์ซีลท้ายเครื่องต่างๆนี่ครับเห็นไหมไม่รั่วไม่ซึมไม่มีน้ำมันเยิ้มออกมานะครับ เห็นไหมท่านผู้ชมแห้งๆเลยตรงนี้อ่ะช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยผมก็จะท่านผู้ชมดูบูชปีกนกบนบูชปีกนกล่างต่างๆ ลูกหมากกันโคลงหน้านะครับยางหุ้มแหลกลูกหมากไปแหลกต่างๆเนี่ยเห็นไหมมันไม่ฉีกไม่ขาดนะครับ อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานโช้คเป็นโช้คเดิมนะครับ standard นะครับไม่รั่วไม่ซึมไม่เยิ้มแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะเห็นไหมรถปี 2020 นะครับ ช่วงล่างนี่สมบูรณ์ทุกจุดเลย เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไป test drive นะครับ ว่ารถคันนี้ช่วงล่างมันจะดีจริงเหมือนที่ผมพูดไหมแล้วเราเครื่องแล้วก็เกียร์ของเขาอะจะปกติไหมจะมีการกระตุกจะมีการสะดุดไหมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยป่ะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะ test drive เลยนะครับโดดคอสะพานด้านหน้าเลยครับว่าช่วงล่างของเขาจะเป็นยังไงนะครับ เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะครับ 150 แรงม้านะครับผมบอกเลยว่าทั้งแรงแล้วก็ประหยัดเลยนะฮะ ปุดๆเลยนะครับนี่ครับผมโดดคอสะพานลงมาแล้วนะครับอ่ะฮะไม่มีการดึงซ้ายดึงขวานะครับ แล้วก็ระบบเบรกของเขาก็เป็นดิสเบรก4ล้อนี่ครับหนึบๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะผมโดดลงมาแล้วเมื่อกี้นี่ครับเห็นไหมไม่ดึงซ้ายดึงขวาตรงนี้นะครับเครื่องเกียร์เนี่ยดีนะครับไม่กระตุกเลยนะครับ เกียร์เปลี่ยนปกตินะครับ รอบเครื่องไม่สวิงนะครับ ผมบอกเลยว่าช่วงล่างนะครับช่วงล่างดีนะครับ ระบบ monotube นะครับ แล้วก็ระบบเครื่องเกียร์นี่ดีนะครับสมบูรณ์ทุกจุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการใช้ paddle shift นะครับ paddle shift นะครับก็จะมีบวกมีลบนะครับตัวนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นเกียร์ออโต้นะ6 speed นะครับนี่ฮะตอนนี้นะครับมันจะอยู่ที่ตำแหน่ง D6 นะครับมันแค่ D6 เลยนะครับ ถ้าเกิดเป็น Pajero มันจะเป็นเกียร์ออโต้8 speed นะครับแต่ Fortuner จะเป็นแค่ เกียร์ออโต้6 สปีดเท่านั้นนะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่ D6 พอเราลดเกียร์นะครับ เราก็มาอยู่คลิกนะครับ คลิกด้านลบนะครับตอนนี้มันก็เป็น 5 4 3 2 1 มานะครับ ตรงนี้พอเราจะเพิ่มนะเราก็มากด คลิกด้านบวกนะครับเป็น D5 D6 แบบนี้นะครับผมบอกเลยว่าเครื่องเกียร์ของเขานะครับ สมบูรณ์ทุกจุดนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับนะตรงนี้แล้วของเขาครับเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมเมื่อกี้มันจะเป็นกล้องรอบคันมาให้เป็น Adaptive Cruise Control นะครับนี่แบบนี้นะครับ มันจะมีกล้องรอบคันมาให้นะที่มีกล้องรอบคันนะครับ จะเรียกว่า Adaptive Cruise Control นะครับ ถ้าเกิดรถที่ไม่มีกล้องรอบคันนะครับ เขาจะเรียกว่า Cruise Control เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมนะ ผมบอกเลยว่ามันจะแตกต่างกันประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปฟังราคากันเลยนะครับ ว่าวันนี้ผมจะเอา TOYOTA FORTUNER นะครับ 2.8 นะครับ 204 แรงม้านะครับ Legender BLACKTOP นะครับ 2WD ปี 2020 มาขายเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปฟังราคากัน ดูรถกันรอบคันไปแล้วนะครับเรามาฟังราคากันเลยดีกว่านะครับ ว่าวันนี้นะครับผมเอา TOYOTA FORTUNER นะครับ 2.8 นะครับ Legender BLACKTOP นะครับ 2WD ปี 2020 มาขายได้วันนี้นะครับผมมาขายในราคา 1,199,000 บาทเท่านั้นครับ ซื้อสดนะครับไม่เสียภาษีมูลค่าเพิ่ม 7%แน่นอนนะครับผมบอกเลยว่าจัดไฟแนนซ์นะครับ ก็จัดไฟแนนซ์ง่ายนะครับ อนุมัติภายใน 30 นาทีนะครับ ใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถนะครับ รับดอกเบี้ยพิเศษตลอดสัญญาด้วยนะครับ คิดจะออกรถนะครับ คิดถึงอาร์ตบิ๊กคาร์นะครับ 0804866598 เกือบลืมไปนะครับ เกือบลืมไป ใครที่ออกรถกับผมนะครับ ออกคันนี้นะครับผมแถมนี่เลยหนึ่งเลยผ้าคลุมรถนะครับ ให้หนึ่งผืนนะครับ พรมกระดุมนะครับ 6D ให้อีก 1 ชุดนะครับ เติมน้ำมันนะครับ ให้อีก 1,000 บาทนะครับ คิดจะออกรถนะครับ คิดถึงอาร์ตบิ๊กคาร์รีบกดเบอร์ผมเลยนะครับ รีบกดเบอร์ผมมาเลย อยากออกรถคันนี้นะครับ ผมบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่นะ คิดจะออกรถคิดถึงอาร์ตบิ๊กคาร์ 0804866598 ก่อนจบคลิปนี้นะครับ ผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับ ว่าคลิปหน้า ผมจะเอารถไหนมานำเสนอ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.